ค่ะเรามาดู โอเน็ต ม สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กันบ้างนะคะ สำหรับในข้อนี้นะคะก็จะเป็นในข้อ ยี่สิบห้า ค่ะ เกี่ยวกับเส้นขนานนะคะ ของรูปสามเหลี่ยม กำหนดให้ด้าน เอ บี นะคะ ขนานกับด้าน ซี ดี ด้าน เอ บี ขนานกับด้าน ซี ดี และด้าน บี ซี ขนานกับด้าน ดี อี ด้าน บี ซี ขนานกับด้าน ดี อี โดยจุด C นะคะ อยู่บนเส้นตรง เอ อี เอ บี นะคะ ยาว หก หน่วยอ่า ซี ดี ยาว สิบ หน่วย และ เอ อี ยาว เอ อี ก็คือส่วนตรงนี้ทั้งหมดนะคะ ยาว ยี่สิบสี่ หน่วยดังรูป แล้วด้าน เอ ซี โจทย์ถามด้าน เอ ซี จะยาวกี่หน่วยก็คือส่วนตรงนี้ อ่าเรามาดูกันนะคะ อันดับแรกเขาบอกว่า ด้าน เอ บี ขนานกับด้าน ซี ดี แปลว่า มุมสองมุมนี้จะมีขนาดที่เท่ากัน ใช่ไหม ขนานกันเนาะ อ่ะพี่เขียนอะไร และด้าน บี ซี ขนานกับด้าน ดี อี ด้าน บี ซี ตรงนี้ขนานกับ ดี อี ก็แสดงว่ามุมตรงไหนคะ มุมตรงนี้จะมีขนาดที่เท่ากัน ถ้าน้องๆพิจารณาเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปนะคะ เนาะก็จะรู้ได้เลยว่ามุมส่วนนี้นะคะ จะเท่ากันโดยอัตโนมัตินะคะ อ่าพี่ฟ้าก็เขียนสรุปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในข้อนี้นะคะ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมที่มีความสมในกันของด้านนะคะ ก็คือ สามเหลี่ยม เอ บี ซี นะคะ จะคล้ายกับสามเหลี่ยม C จะคล้ายกับสามเหลี่ยม ซี ดี อี นะคะ ซึ่งเมื่อเราได้แบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะเทียบอัตราส่วนที่โจทย์ให้มาได้เลยนะคะ โดยเราจะกำหนดให้ในส่วนของด้าน เอ ซี นะคะ ด้าน เอ ซี ก็คือตรงนี้ ความยาวที่เท่ากับ x หน่วย และด้าน ซี อี ตรงนี้นะคะ มีความยาวเท่ากับ ยี่สิบสี่ ลบ x หน่วยนะคะ อืม เราจะเห็นว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะคะ เมื่อมีด้านที่ขนานกันนะคะ ก็จะได้มุมที่มีความคล้ายกันและก็ขนานกันใช่ไหมคะ แล้วก็มีขนาดที่เท่ากันด้วย ดังนั้นนะคะ เราจะเทียบอัตราส่วนจากการที่โจทย์ให้มา ในเมื่อรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ตรงนี้นะคะ มีด้านยาว x กับด้านยาว หก ใช่ไหมคะ เราก็จะเทียบอัตราส่วนว่า x หารด้วย หก เท่ากับสามเหลี่ยมที่มีความสมในกันอีกรูปหนึ่งก็คือสามเหลี่ยม ซี ดี อี แล้วก็จะเทียบด้านที่เรารู้มานะคะ ก็คือ ซี อี ก็คือมีความยาว ยี่สิบสี่ ลบ x หน่วย หารด้วยเท่าไหร่คะที่โจทย์ให้มาก็คือสิบหน่วย ทีนี้เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการคูณไขว้กันเลยนะคะ ฝั่งนี้ย้ายสิบขึ้นมาคูณก็จะได้เป็น สิบ เอ็กซ์ เท่ากับฝั่งนี้นะคะ หก ก็นำมาคูณกับ ยี่สิบสี่ ลบ x นะคะ อ่า เราได้ทั้งสองฝั่งแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จับคู่ตัวที่เหมือนกันหรือว่าที่มีตัวแปรกับตัวที่ไม่มีตัวแปรนะคะ โดยฝั่งนี้ตั้งไว้ สิบ เอ็กซ์ ย้าย หก มาบวกนะคะ หก เอ็กซ์ อืม ฝั่งนี้ก็เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวกกันได้ สิบหก เอ็กซ์ นะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ x ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หารด้วย สิบหก นะคะ x ก็จะเหลือเท่ากับ เก้า ซึ่ง x นี้นะคะก็คือด้านอะไรคะ ด้าน เอ ซี ด้าน เอ ซี ในส่วนที่โจทย์ต้องการพอดีเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะทราบได้แล้วว่า ดังนั้น ด้าน เอ ซี นะคะ ก็จะมีความยาว เก้า หน่วยนั่นเองค่ะ อืม